สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านไลโอ บลิส สามนะคะ บางนาสุวรรณภูมิเป็นทาวน์เฮ้าส์สองชั้นนะคะ อยู่บริเวณด้านหน้าโครงการ
บริเวณด้านหลังนะคะ เป็นพื้นที่ส่วนกลางนะคะ เป็นฟิตเนสมาออกกำลังกาย
โซนสนามหญ้าในหมู่บ้านค่ะ บ้านโซนหน้าสวนนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยค่ะ พื้นที่ด้านล่างนะคะ เป็นห้องโถง เป็นห้องอเนกประสงค์หนึ่งห้อง ห้องน้ำหนึ่งห้อง แล้วก็ด้านหลังสามารถทำเป็นครัวได้ค่ะ ห้องน้ำด้านล่างค่ะ ถัดมานะคะ เป็นบริเวณด้านหลังค่ะ เป็นที่โล่งๆ เดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันต่อเลยค่ะ ด้านบนนะคะ มีสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำค่ะ พื้นที่ใช้สอยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตารางวา ยี่สิบสี่ตารางเมตรนะคะ ห้องนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะคะ ห้องนอนเล็กด้านบนนะคะ มีสองห้อง ตกแต่งเหมือนกันเลยค่ะ ก็เลยดูไม่แตกต่าง เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำด้านบนกันค่ะ ห้องน้ำด้านบนกว้างขวาง บริเวณประตูทางเข้าด้านหน้านะคะ หลังนี้ขายอยู่ที่ราคา สองจุดห้าห้า ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ อายุบ้านอยู่ที่ประมาณปีกว่าๆเท่านั้นเองค่ะ สำหรับผู้กู้ของเงินเดือนที่ สองหมื่นห้าพัน นะคะ